สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าจากคุณปู่กับผมสมชายนะครับ วันนี้เรามีจดหมายจากทางบ้านที่เขียนมาเล่าเรื่องราวของชีวิตในแง่มุมต่างๆ ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับฟังกัน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรที่ผมนั้นหยิบมาเล่าให้ฟังนั้น เดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยนะครับ เรียนคุณปู่สมชายที่เคารพ ดิฉันนั้นชื่อยายสมศรีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว ดิฉันเขียนจดหมายฉบับนี้มาจากอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา เพื่ออยากจะเล่าประสบการณ์วันทำบุญครอบครัวใหญ่เมื่อเดือนที่แล้วให้คุณปู่สมชายได้ฟัง เพราะมันทั้งวุ่นวายทั้งขำขัน และสุดท้ายก็จบลงด้วยความอบอุ่นหัวใจ เรียกว่าเป็นวันที่บ้านแทบจะแตก แต่ก็เป็นความทรงจำที่ยายนั้นจะไม่มีวันลืม เรื่องมันเริ่มมาจากลูกหลานในครอบครัวของดิฉัน ซึ่งกระจายกันอยู่ทั่วทุกสารทิศ ทั้งกรุงเทพ เชียงใหม่ กระบี่ ถึงขั้นอเมริกาก็มีเลยนะคะ พวกเขานั้นตกลงกันว่าจะกลับมารวมตัวกันเพื่อทำบุญครั้งใหญ่ที่บ้านของดิฉัน เป็นการทำบุญบ้านและอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษไปในตัวด้วย ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่พอถึงวันจริงๆ โอ้โห มันกลับวุ่นวายยิ่งกว่าตลาดแตกซะอีกค่ะคุณปู่สมชาย วันนั้นเริ่มตั้งแต่ตีสี่ ตัวดิฉันเองก็ตื่นมาจัดเตรียมข้าวของช่วยลูกสะใภ้ อันไหนที่ฉันช่วยได้ก็จะทำ เช่นล้างถ้วยล้างชามเตรียมสถานที่ หลานตัวเล็กๆก็วิ่งไปวิ่งมาจนเกือบจะทำแจกันแตก ส่วนพ่อบุญเลิศลูกชายคนโตของดิฉัน ตอนแรกก็บอกจะเป็นผู้จัดการงานซะดิบดี สั่งโน่นสั่งนี่ แต่สุดท้ายก็ดันมาลืมเรื่องสำคัญ ลืมนิมนต์พระที่จะต้องออกมางานซะนี่ สรุปก็ต้องวิ่งวุ่นไปตามหลวงพ่อที่วัดตอนเช้า โชคดีที่ท่านเมตตามากันครบทั้งเก้ารูปตามที่ตั้งใจไว้ พอถึงเวลาทำบุญทุกๆคนก็แต่งตัวกันสวยงาม นั่งเรียงกันในห้องพระ ไอ้เจ้าแพรว หลานสาวคนเล็กที่บินมาจากอเมริกานี่สิคะ ดันใส่ชุดเดรสสั้นเชียว นั่งพับเพียบก็ไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องขอมานั่งเก้าอี้ข้างๆดิฉัน ไอ้เราก็แอบขำในใจ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะดีใจที่เขานั้นอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะมาร่วมในงานนี้ ทีนี้ไอ้เจ้าเจมส์หลานชายวัยรุ่นอีกคนก็เอาแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ แถมดันมาเปิดเพลงเสียงดังลั่น ตอนที่หลวงพ่อท่านสวดมนต์ เจ้าส้มลูกสาวของยายก็เลยต้องรีบดุแล้วยึดเอาโทรศัพท์มา งานนี้หลวงพ่อท่านก็ยิ้มแห้งๆ คงคิดในใจว่าครอบครัวนี้มันช่างคลึกครื้นวุ่นวายดีแท้นอ ช่วงถวายภัตตาหารตอนเช้ายิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะคุณปู่สมชาย หนูพรลูกสะใภ้คนเล็กบอกจะทำข้าวต้มทรงเครื่องให้พระท่านฉัน แต่ดันมาลืมแช่เห็ดหอม คราวนี้ในครัวก็เลยวุ่นวายหาเครื่องอื่นใส่แทนกันจ้าละวัน ปรากฏว่าสุดท้ายข้าวต้มเห็ดหอมนั้นออกมาเค็มปี เพราะหลานชายแอบเติมผงชูรสไปสักครึ่งกระปุก โชคดีที่พระท่านก็ฉันได้ไม่บ่นสักคำ ส่วนอาหารสำหรับครอบครัวก็ไม่น้อยหน้า มงคลเจ้าลูกชายคนเล็กของดิฉัน ยืนยันว่าจะทำส้มตำเอง เพราะบอกว่าได้สูตรเด็ดมาจากอีสาน แต่คราวนี้มันทำเยอะ เลยกะไม่เป็น เผลอใส่พริกไปซะตั้งยี่สิบเม็ด ทุกคนที่กินแล้วก็น้ำตาไหลพราก หลานตัวน้อยถึงกับร้องโวยวายบอกว่าปากหนูพองไปหมดแล้ว พอตอนบ่ายมีพิธีทอดผ้าป่าเล็กๆในบ้าน ทุกคนช่วยกันบริจาคเงินสมทบ แต่อยู่ดีๆพ่อไพบูลย์ลูกเขยคนโตกับลูกชายคนเล็ก ดันทะเลาะกันเรื่องเงินบริจาคว่าใครให้มากให้น้อยกว่ากัน ดิฉันเองก็ต้องรีบเข้าไปห้ามทับ บอกว่าการทำบุญไม่ใช่แข่งกันรวย เรื่องใจนั้นสำคัญกว่าเรื่องเงิน สุดท้ายทั้งคู่ก็ขอโทษขอโพยกันไป แต่ดิฉันก็แอบเหนื่อยใจ ครอบครัวใหญ่เนาะ มีทั้งรักทั้งแค้นเป็นธรรมดา แต่ถึงจะวุ่นวายขนาดนี้ ช่วงที่ยายประทับใจที่สุดก็คือตอนเย็น หลังพิธีทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย ทุกคนต่างนั่งล้อมวงกันกินข้าวด้วยกัน ลูกหลานแต่ละคนก็เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟัง บางคนก็เล่าเรื่องงานที่ทำ บางคนเล่าเรื่องเรียน ส่วนแพรวหลานสาวจากอเมริกาบอกว่า เขานั้นคิดถึงกลิ่นข้าวเหนียวกับน้ำพริกที่คุณยายทำสมัยเด็กๆ เมื่อดิฉันฟังแล้วก็น้ำตาจะไหล ไม่คิดว่าเขาจะจำได้ ส่วนเจ้าเจมที่ติดโทรศัพท์ ก็วางโทรศัพท์ลง มาช่วยยายล้างจาน แถมบอกว่า ครั้งหน้าจะมาอีกนะยาย ผมจะช่วยตั้งแต่เช้าเลย ฟังแล้วดิฉันก็รู้สึกใจฟูไปหมด ก่อนกลับทุกคนก็ช่วยกันเก็บกวาดบ้าน ลูกคนโตก็อาสาปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาที่รั่วให้ ส่วนลูกสาวคนเล็กก็แอบยัดเงินไว้ในลิ้นชัก ให้ดิฉันไว้ใช้จ่าย หลานๆตัวเล็กก็เขียนการ์ดฝากไว้ บอกว่ารักยายสมศรีที่สุดในโลก ดิฉันอ่านแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา บ้านที่วุ่นวายมาตลอดวัน ตอนนี้กลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นซะแล้ว ช่วงเช้าที่ดูวุ่นวายเหมือนบ้านแทบแตก ทั้งเสียงดังวุ่นวายสารพัดเรื่อง แต่สุดท้ายมันคือความสุขของคนเป็นยายที่ได้เห็นลูกๆหลานๆมาทำบุญครอบครัวใหญ่รวมกันแบบนี้ สุดท้ายนี้ยายก็อยากให้ทุกครอบครัวได้ลองทำแบบนี้ดูบ้าง เพราะถึงแม้จะเหนื่อยจะวุ่นวายเพียงใด แต่ความรักและความทรงจำที่ได้มันคุ้มค่าจริงๆนะคะ ถ้ามีโอกาสยายก็จะเขียนมาเล่าเรื่องราวสนุกๆให้กับคุณปู่สมชายได้ฟังอีก ด้วยความระลึกถึงคุณยายสมศรี ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวจากคุณยายสมศรีที่เขียนมาจากอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่าจากคุณปู่ใน อี พี หน้า คลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ